ก็บ่เชื่อดอกกินมันก็คือสิกาแฟทั่วไปละมั้งเพิ่นที่แรกร้านก็สิเอามาให้กินโอ้ยมันแพงโพดบ่กินดอกอิดเอานี้เอานี้เอานี้
ครับ
อย่ามาเว้าต่อม่วนจังซี่นะกูเคยผ่านมาหลายแล้ว
ครับ
บ้านนี้เอื้อยที่ละเอื้อยเขาก็เอากินอยู่เฮือน เรากินสองมื้อแล้วโดดว่าเบาเวิงเวิงแล้วว่า
ครับ
ดีตัวล่ะ
อ๋อ
ที่แรกก็บ่เชื่อเด้
คือก็ยังมีคนมาเล่าฟังอีกก็บ่เชื่ออีก
แม่น
อ๋อ
เอื้อยเพื่อนเดียวกันล่ะเอาน้ำหลานนี่ไปกิน
อ๋อน้ำหลานไปกิน
ที่แรกพูดกัน ก็บ่เชื่อดอกกินรถเจ้ากินรถเจ้าผู้เจ้าปวดขาแฮง
ครับ
บอกเอื้อย
อ๋อ
เอื้อยนั่นก็บ่ได้ว่าสิอยากกินเด้เพราะว่า
ครับ
มันก็คือสิกาแฟทั่วไปละมั้งเพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะที่แรกเนาะ
ครับครับ
บ้านนี้เอื้อยเอาไปกินจะได้เอื้อยเอาตัวละพวกเออ
เออ
อีหลีบ่ล่ะโจกเอาของเอื้อยไปกินก่อนนะ
ครับ อ๋อโจกไปกินก่อน
เอาไปกินก่อนร้อยเขาเด้
อ๋อ ครับ
ร้อยที่แรกมันก็มีอาการอยู่เด้มันสิยิดๆคือจังเฮาเอาเข็มทิ่มเข้าไปอยู่หัวเข่าเฮานี่
โอ้หัวเข่า
แม่น
คือว่าง่ายว่ามีอาการหัวเข่าบ่ดีแต่ที่แรก
มันที่แรกมันก็มีอยู่แต่กี้มันดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดเด้ยามเฮาขึ้นบันได
ครับ อ๋อดังก๊อดแก๊ด อ๋อยามขึ้นบันได
บัดพอมากินนั่นมื้อหนึ่งสองมื้อมันก็ยังเจ็บแต่กี้มันก็บ่เจ็บแล้วแต่ว่ามันดังก๊อดแก๊ดก๊อดแก๊ดแต่กี้สมัยแต่กี้มันก็เพียงแต่ว่าโดนๆเฮาก็จังยิงคัดเทื่อนึงจังซี่นะ
ครับ
ว่าเฮาทำงานคือจังกรีดยางสิมันหมุนไปตามต้นยางก็เงียกมันเทื่อน
อ๋อ
วันนี้พอมากินได้มื้อที่สองปั๊บอาการมันก็มีหมายถึงว่าคือมันสิไปต่อต้านกันก็บ่ฮู้
อ๋อ
บ่แม่นปวดเด้เพียงแต่มันสิมีอาการนิดๆคือจังเฮาเข็มจิ้มอยู่หม่องหัวเข่าเฮาน่ะ
ครับ อ๋อ
อยู่หม่องกลาง
พอกินกาแฟเข้าไปรู้สึกว่ามีอาการ
แม่น
อยู่หัวเข่า
บ่เจ็บแฮงบ่เจ็บแต่ว่ามันบางเทื่อมันสิยิดยัดยิดยัดจังซี่นะ
บ่เจ็บแฮง ครับ
ยามเฮาย่างจังซี่
ครับ
หลังจากหันมาก็บ่ได้ซ้อมอาการดอก
ครับ
ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเฮาได้ซื้อแล้วเฮาต้องกินขึ้นเบิด
อ๋อซื้อกินให้มันหมด
ไปเอาไปมาจักมันหายไปยามใดบัดมาซ้อมอาการของมันบ่ดังเด้บัดนี้
ครับ อ๋อบ่ดัง
เฮาย่างขึ้นบันไดมันก็สิเซาดัง
เซาดัง
แต่กี้มันสิกัดแก๊ดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเด้
ครับ
บัดนี้เฮาไปกินไปกินไปบ่ได้กินหลายเด้กล่องเดียวแค่นั้น
อ๋อกล่องเดียว
แม่น
ครับผม
มันก็เซาดัง
คือว่าง่ายกินรู้สึกว่ากล่องเดียวนี่ประทับใจเลยว่า จากหัวเข่าที่เคยดังก็บ่ดังแล้ว
แม่น